การทำมาหากินเพื่อให้ได้ทรัพย์มาหล่อเลี้ยงชีวิตเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเราจะได้มีกินมีใช้ มีชีวิตที่สะดวกสบาย ซึ่งบางท่านก็มีแบบเหลือกินเหลือใช้ แต่ว่าแม้จะมีทรัพย์สมบัติมากเพียงใดก็ตาม ถ้าไม่ได้แปรเปลี่ยนเป็นบุญกุศล ก็จะเป็นประโยชน์เฉพาะในชาตินี้เท่านั้น แต่ชีวิตหลังความตายมีอยู่ ยังมีภพภูมิอื่น และต้องอยู่กันอย่างยาวนาน ถ้าสุขก็สุขนาน ถ้าทุกข์ก็ทุกข์ยาวนานเช่นกัน แล้วเราจะมีความสุขอยู่ได้ ก็ต้องอาศัยบุญที่ทำไว้เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ ทั้งการทำทาน รักษาศีล สวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา ความดีที่เราทำนี้ก็จะแปรเปลี่ยนเป็นบุญกุศล เป็นที่พึ่งให้กับตัวของเรา ติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ ญาติโยมทั้งหลาย อย่าแสวงหาทรัพย์สมบัติเฉพาะในชาตินี้เลย เพราะโลกนี้เราอยู่กันไม่ยาวนาน ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินหนึ่งร้อยปี แต่ชีวิตหลังความตายอยู่กันนานๆ ถ้าอยากมีความสุขอย่างยาวนาน ให้รีบเร่งสั่งสมบุญ ทั้งการทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา ทำให้ได้ทุกวัน ทำจนเป็นนิสัยดีๆของเรา การเกิดมาในชาตินี้ของเรา จะได้สร้างเหตุแห่งความสุข สร้างบุญกุศลติดตัวกันไปมากๆ ทุกๆคนเลย วันนี้ท่านทั้งหลายได้สั่งสมบุญกันแล้วหรือยัง เจริญพร